สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวมาบอกนะครับ ใครที่อยากจะ ได้กล้าไม้ไปปลูกนะครับ ช่วงเดือน พฤษภาคมถึงมิถุนายน กรมป่าไม้นะครับ แจก กล้าไม้ฟรี สำหรับ ประชาชนที่สนใจนะครับ สามารถไปขอรับกล้าไม้ได้ โดยไม่เสีย เงินเสียทองแม้แต่บาทเดียวนะครับ สามารถขอรับ กล้าไม้ได้ที่กรมป่าไม้ จังหวัดนะครับ ได้ทุกจังหวัด รีบๆไปนะครับ เดี๋ยวจะหมด ไม่ทันนะครับ เท่าที่ทราบ ตอนนี้ กล้าไม้ บางพันนะครับ หมดแล้ว อาจจะเป็นต้นไม้ที่เราชอบก็ได้นะครับ บางจังหวัดไม่เหลือแล้วนะครับ รีบไป ขอรับกล้าไม้ได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูด้วยกันนะครับ ว่า จะมีกล้าไม้อะไรบ้าง แล้วก็ วิธีการขอรับกล้าไม้นะครับ ต้องใช้เอกสารอะไร ตามผมไปดูด้วยกันเลยครับ ไปรับฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่กันเลย ไปครับ ที่นี่คือศูนย์เพาะชำกล้าไม้สงขลานะครับ ของกรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ เรา มาขอพันธุ์ไม้เอาไว้นะครับ ก็จำนวนหลายพันต้น เดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในกันครับว่า เราจะได้กล้าไม้ อะไรกันบ้าง ไปด้วยกันเลยนะครับ
มีวิศวกรผม
อ๋อค่ะพี่
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้
ใช่ค่ะทำหนัง
ก็สรุปแล้วก็เลยว่าจะที่คุยแล้วจ้ะ
ก็เลยว่าจะ นะคะ
ไม่ใช่จะคุยว่า
กะว่าจะทำ
ถ้าทำ
ช่วงประมาณเดือนตุลาไงเนี่ย
จะทำเดือนตุลาเนี่ย
ค่ะ
เพื่อรอหน้าฝน
ได้ไหมเดือนตุลาดีไหม
ได้เลยหนูเขียนเองเลยค่ะไม่ได้มีอะไรเยอะ
หรือว่าถ้าเป็นคือช่วงนี้คือถ้าอยากให้มันเร็วที่สุดเลยค่ะเพราะว่าปีนี้มันลานีญาแล้วก็
หรือว่าจะปลูกหน้าร้านก็ใช้บัตรประชาชนแล้วก็ เหมือนว่า
นะคะส่วนใหญ่ก็ลงเยาวชน
ไม่ใช่ตุลา
เดียวก็ได้ค่ะ10 ต้น
ไม่อาจจะไม่ทันเพราะว่าเราติดอีกที่หนึ่งอะ
มัน
ถ้าจะมีหนังสือก็ดีค่ะเป็น
หรือไม่ก็ถ้าไม่ทันก็ไป ตอนไหนอะถ้างั้น
ก็คือเราก็แค่สำเนาบัตรประชาชนผู้มาขอรับ
ทำที่ เมืองชน
อุไรรัตน์ค่ะ
แค่นั้นค่ะ แค่นั้นสองอย่าง
นะ
ลายมือบัตร
คุณ คุณ
ดีใจจังสุภาพรค่ะ
เดี๋ยว พี่จะแจ้งพี่พรไว้ให้เดี๋ยวพี่
สุภาพร
คุณ
แจ้งพี่พรว่า
สุภาพรอุไรรัตน์
มี น้องก็ขอรับที่
อุไรรัตน์อุไร
อ๋อ
อุไรรัตน์ค่ะ
รัตน์ อ่านไม่ออก
จะรบกวนท่านผอ
ขอโทษค่ะพี่เนี่ยเมื่อวานที่แบบอันนี้หัวหน้าหนู
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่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 
อันนี้ผู้ว่างาน
ใช่ใช่
เนี่ยท่าน
เดียวกัน
อ๋องานเดียวกัน
ผู้ว่า
ค่ะ
งาน
ใน
ใช่ค่ะ
เดียวกัน
หัวหน้า
อันนี้หัวหน้าหนูหัวหน้าพิสุทธิ์นะ
เออยังรอไว้ก่อน
มันจะมี
อ๋อแต่ไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
ภาพชัดๆอยู่ ไปค่ะอันนี้คือเหมือนงานของพี่ถ้าว่าไม่เอาต้นไม้ของหนูเนี่ยก็คือไม่มีปลูกให้หรอก
ไม่รู้เลย ไม่มีอยู่ไหน
คืออันนี้หนูทำเสริมถึงว่าอยากให้ไปดู
ไอ้ ครับ
ไม่ได้อยู่ของอูอะไร
กล้าไม้นี่เราต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างครับ
สำเนาบัตรประชาชนสำเนา
ที่จะมาขอ
ที่หลานเลยพอดีไล่ลาน
เอกสารที่ดินค่ะ
สองอย่าง
เลย ไอ้ลานงาน
ใช่ค่ะ
แล้วต้นไม้ที่ตอนนี้ที่มีเหลืออยู่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เอาก้าไม้ที่เราพร้อมแจกใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะมีพวกตะเคียน
ใช่
ไปก็ปากกันไม่แล้วนะ
ทองสักทองพยอมพยูงค่ะ
อ๋อ
เราบ้าน
เรากระจายมา
ชาวบ้านนี่เขามาขอกันเยอะไหม
เนี่ย ก็เยอะค่ะเป็นอยู่ๆก็คือคนนิยมไม้ป่ากันเยอะค่ะ
เวลาบ้านคุณนะ
อ๋อ ไม่จะไม่ปลูกยางกันแล้ว
ไม่
<laughs> ปลูกยาง
ไม่
<laughs> มันหลายเรื่องคือไม้ป่าพอคือหนึ่งเขาทนอ่ะเนาะ
รู้ ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ อีกอย่างอ่ะมันจะเป็น
อยู่
เขาเรียกอะไรค้ำประกันหลักทรัพย์ได้ในกลุ่มไม้
บ้านซ้าย
อืม
ป่าเศรษฐกิจนะคะ
อันนี้
คุณนะ
ประชาชนมาขอได้ถึงวันไหนครับเดือนไหน
ก็ถึงวันไหนก็น่าจะเป็นปลายปีงบประมาณนะคะแต่ว่าบางชนิดมันก็อาจจะหมดไปนะคะ
คุณอะไร
หมดก่อนเนาะ
ก็คือค่ะต้องรองงบประมาณปี68 นะคะ
ปลายปีก็ตุลาประมาณเดือนตุลา
ประมาณกันยา
กันยาอ๋อครับ
จ้ะใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ